เอวัมเมสุตัง เอ
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันธิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโทชนิโกอนริโยอนัตตสันทิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนริโยอนัตตสันทิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนภานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพ ทายเนพานายสังวัต
ติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขัง
อริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิเวปโยโคทุกโขยามปิจังนรปฏิตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตราตตราภินันทิเนสยเททางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏิเนสโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวเกวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสา กาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอโก ปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติอิตมโวจะภะคะวะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุ อิมาสมิงจะปนวยาการณาสมิงพันยมาเนอายัสสมโตโกนัญญาสวิรชังเวตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังเกณจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโรกาสมินติ
ภูมานังเทวา
นังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรเนมิตวสวัตตินังเท วานังสัทธังสุตวาพระมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสสาเวสงพระมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมนุสสาเวสงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสงมริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสงอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุสสาเวสงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสงอปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภเกณหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสงสุภเกณหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาพลาเทวาสัทธมนุสสาเวสงเวหาพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตาปาเทวาสัทธมนุสสาเวสงอัตตาปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทันสาเทวาสัทธมนุสสาเวสงสุทันสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสงสุทัสสีนังเทวานังสั ทังสุตวาอคเนทกาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรัง Dhammachakkappavattitaṃ อาปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมิติ
อิติหะเตนะคะเนนะ
เตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสาโตอาภุคาชิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวติอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิ ติ